คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเราอยู่กับนักจัดสวนอารมณ์ดีครับซึ่งผลงานของเขาเนี่ยโหไปแต่ละที่เนี่ยว้าวทุกที่เลยนะครับอยู่กับพี่กิมจากอยู่กับดินครับสวัสดีครับพี่กิม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สำหรับสวนที่นี่แน่นอนเป็นสไตล์น้ำตกที่ modern มาก
ครับ
คอนเซปต์หลักๆเป็นยังไงบ้างครับ
ที่เจ้าของบ้านนะครับ อยากได้สวนน้ำตกนี่แหละครับบวกกับปรึกษากับพี่ว่าถ้าเกิดสวนน้ำตกตรงเนี้ยมีพื้นที่ที่เหมือนสร้างอะไรที่มันดู modern ที่เจ้าของบ้านจะโอเคไหมก็โอเค
อืม
ผมก็เลยลองออกแบบดูแล้วสุดท้ายพี่เปาก็ไม่แก้ไขอะไรเลย ก็เลยได้ทำเป็นสวนน้ำตกอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบไหนครับพี่
สวนป่าที่เรียบร้อยขึ้นหน่อย ดูแลรักษาง่าย
อืม
แล้วก็
ครับ
มีพวกทางเดินหรือว่างานศาลาที่นั่งอะไรที่มันดู modern ขึ้นมานิดนึงอะครับ
ให้เจ้าของสวนได้สามารถเข้ามานั่งชมน้ำตกได้แบบสบายๆทั้งวัน
ครับ ก็ได้ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ดูแลรักษาง่าย
นอกจากน้ำตกที่อยู่ข้างหลังแล้วก็คือพื้นทางเดินตรงนี้ครับ ตรงนี้ออกแบบยังไงบ้างครับพี่
มันก็เป็นวัสดุตัวเดิมที่ผมเคยใช้ในงานก่อนๆนะครับแต่อันนี้ก็เพิ่มความที่ว่ามันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม
ครับ อ๋อ
อ่า เย็นไหมครับ
เย็นครับผมอันนี้คือหินอะไรครับพี่
หินแกรนิตนี่แหละครับพี่
อืม
ครับผม แล้วก็เราซื้อมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็มากระเทาะตีเป็นแผ่นๆนะครับพี่ ครับผม
มันมีสไตล์ชื่อเรียกไหมครับพี่ในการจัดวางแบบนี้
โอ้โห นี่ก็พูดยากเหมือนกันแล้วแต่คนเรียกเลยอะครับ แต่ของผมก็อยากให้มีความรู้สึกว่ามันดูนิ่งๆอะฮะ ดูแบบค่อยๆเดินเข้ามาปุ๊บแล้วค่อยๆแบบเออเจอแบบพวกต้นไม้อะไรที่มันเยอะขึ้น อันนี้ผมตั้งใจประมาณนั้นนะครับ
แต่ในความรู้สึกผมคือเดินเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นไม่ได้มี pattern เป็นตัวหินที่เราเห็นแบบทั่วๆไป
อ่าครับ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้คือแต่ละชิ้นนี่ก็คือเคาะใหม่ตีใหม่นะครับ
ครับผม เคาะใหม่ตีใหม่ก็คือเหมือนซื้อมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมที่มันอาจจะใหญ่กว่านี้ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาเคาะทีละแผ่น แล้วก็เราก็เลือกโทนสี
อืม
ไม่ใช่แบบสีเดียวกันทั้งสวนอะไรเงี้ยครับ
ทุกคนครับนี่คือพี่เปาเจ้าของบ้านนะครับสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่า
ครับ
สวนของพี่เปาทำให้ผมหลงรักมากๆเป็นงานน้ำตกนะครับที่ผมไม่เคยเห็นผลงานของพี่กิมที่จะเป็นน้ำตกแบบ
<chuckles> ครับผม
โอบล้อมขนาดนี้ที่เป็นเกาะอยู่เกาะกลางแบบนี้อยากรู้ก่อนเลยครับว่าโจทย์หลักๆที่มอบให้กับพี่กิมคืออะไรครับพี่
อืม ครับผม ครับ พี่เป็นคนชอบดูรายการบ้านและสวนนะครับ ดูทุกคลิปวิดีโอเลย แล้วก็ก่อนอื่นเราก็อยากอยากจะรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยชอบสวนแบบไหน
ครับ
ดูไปเรื่อยๆก่อน สุดท้ายก็คือเราก็เออเราเราชอบสวนน้ำตก และโจทย์ที่ให้ก็คือว่าไม่ว่าพี่จะนั่งมุมไหนของบ้านก็แล้วแต่
ใช่ไหมฮะ
ก็ขอให้ได้ยินเสียงน้ำตก เรามองจากภายในตัวบ้านก็ต้องเห็นสีเขียว
อืมอืม
หนึ่งได้ยินเสียงสองก็คือมองเห็นด้วยนะครับจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง
ครับ อืม ก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านนี้เนี่ย
ครับ
คือหนึ่งคือได้ยินเสียงน้ำตกไหลอยู่ตลอดเวลา
ครับ
และเป็นเสียงน้ำตกที่มันไม่ได้ดังจนรู้สึกว่ามันรำคาญหรือมันกำลังกวนใจเราอยู่นะ
อ่า
ในการออกแบบวางคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ผมดูทิศทางแดดแล้วก็ตรงไหนร้อนจะมีปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาก็คือหน้าบ้านครับแล้วก็ค่อยไล่มาว่าผมผมจะปรึกษากับพี่เปาตลอดว่าพี่เปาครับผมจะทำแบบนี้ดีไหมอยากทำแบบนี้พี่เปาชอบไหมครับ
ครับ อ่า
ผมอยากใช้โทนสีนี้พี่เปาโอเคไหมครับผมผมจะปรึกษาก่อนรู้สึกว่าเออมันขัดขัดก็คุยกันบอก
ครับ ครับ
ก็เลยได้เป็นผลงานอันนี้เอาจริงๆผมเหมือนแบบผมไม่ได้ออกแบบครับคือเหมือนแบบช่วยกันพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันมากกว่า
ฮะ พี่กิมปกติเวลาเราเห็นน้ำตกอ่ะมันก็จะเป็นน้ำตกแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็จะมีจุดจบอยู่เป็นแอ่งแอ่งหนึ่งเนาะแต่อันนี้พี่กิมเลือกที่มีน้ำตกอยู่ข้างๆแต่ไหลมารอบเลยแล้วมีเกาะอยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ ครับ
ทำไมออกแบบเป็นแบบนี้อะครับ
ด้วยเกาะตรงกลางเนี่ยทิศทางแดดอะครับมันจะช่วยต้นไม้ข้างล่างที่มันเป็นพวกเนี่ยครับอย่างข้างหน้าผมเป็นพวกมอสเงี้ยนอกจากน้ำปุ๊บเราก็ต้องพึ่งพาแสงแดดด้วย
อ่า ครับ
ครับถ้าเกิดร้อนจัดแต่น้ำไม่เพียงพอมันก็จะเหลืองแต่ผมก็เออพรางแสงและใช้ต้นที่มันสูงๆเพราะว่าอยากให้พี่เปาหรือสมาชิกในบ้านมองเห็นได้หลายๆส่วนนะครับมันก็เลยมามาเป็นเกาะพอมันเป็นเกาะปุ๊บน้ำมันโอบได้
อ๋อ นี่คือเป็นที่แรกที่ทำเป็นแบบโอบโอบล้อมเป็นเกาะแบบนี้
ที่แรกหลายอย่างเลยครับงานนี้ครับบอกขอลองทำหน่อยพี่เปาก็บอกเอาเลย
<laughs> พี่กิมครับ
ครับ
แล้วตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่คือสะพาน ซึ่งเป็นสะพานหิน
ครับ
ออกแบบยังไงบ้างครับ
ทางนู้นนะครับเหมือนแบบ free form มาแล้วตัวแผ่นนะครับแล้วผมอยากให้ข้ามน้ำถ้าเกิดเป็นแผ่นทึบๆเลยผมว่ามันดูแน่นไปหน่อยก็เลยมาเป็นแบบเหมือนที่พี่เปากับพี่ก้าวยืนเนี่ยครับสามแผ่น
อ๋อ ครับ
แล้วก็เดินข้ามไปเพื่อที่จะเดินเข้าไปในอีกพื้นที่หนึ่ง
ซึ่งมันโอบล้อมกันหมดเลย สามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งเป็นวงกลมเลยนะครับ
ได้เลยครับก็อย่างฝั่งนู้นก็จะเป็นแผ่นหินกาบที่แบบเรามาทำแต่งปูนนิดหน่อยให้ดูเหมือนก้อนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อืม
มันจะได้ดูไม่น่าเบื่อครับ
อ่าแล้วอย่างตรงลำธารตรงนี้ล่ะครับพี่
ครับ
อันนี้คืออะไรอะบ่อกรองเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับปรึกษากับพี่เปาครับจากการปลาครับ
อ๋อ การไม่ให้ปลา
ตัวเล็กตัวน้อยแบบไหลผ่านนะครับ
แนวเป็นเหมือนแบบกึ่งฝายเล็กๆไหม
เอาจริงๆก็เหมือนฝายนี่แหละครับ
เออฝายกั้นน้ำใช่ไหมพี่เออแต่มันก็ทำให้มูดตรงนี้มันดูมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเนาะมีความออกแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
ญี่ปุ่นใช่ครับ
นิดนึงใช่ไหมฮะโอ้โห เย็นมากตรงนี้
<chuckles>
แล้วก็เป็นเสียงน้ำตกแบบทั้งซ้ายทั้งขวาโอบล้อมเราอยู่หมดเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับดูเป็นธรรมชาติหน่อย
สุด
มีหมอก หมอกค่อนข้างที่จะทำให้รู้สึกเย็นสบายครับผ่อนคลาย
ๆอ่า นี่คือหินกาบ
กินข้าว
ที่พี่กิมบอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ที่เป็นอีกจุดที่เป็นทางเดินที่ทำขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
อืม
พี่กิมครับทำไมตรงนี้เลือกใช้เป็นหินอีกแบบหนึ่งครับ
ก็ตอนแรกผมใช้เป็นหินแกรนิตมาใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้หินกลับด้วยโทนสีมันใกล้เคียงกันครับ
อืม
ก็เลยเออมาใช้ตรงนี้
อืม
น้ำตกตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วก็โอบล้อมเราอยู่แบบรอบตัวเลย
ครับ
ไฮไลท์ที่สำคัญเลยคือเราจะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ตลอดเวลาพี่กิมครับตัวน้ำตกออกแบบยังไงบ้างครับ
ผมอยากให้เห็นหลาย ๆ มุมในบ้าน มันก็กลายเป็นว่าลักษณะเหมือนน้ำตกเหมือนผมของผมเหมือนตัว L เข้ามุมของบ้าน
ครับ
ครับ เพราะว่าตรงนี้ลักษณะของแปลนเดิมน่าจะเป็นเหมือนพวกคางหมูอะครับ
อ่า
ผมก็เลยเออเอาน้ำตกตรงเนี้ย
ครับ
มาให้เห็นเลยแบบห้องทำงานพี่เปาห้องนั่งเล่นเดินมาจากบ้านเห็นหมดเลย แต่ความสูงผมไม่อยากให้มันสูงมาก
ครับ
อยากให้แบบเหมือนอยู่ๆแบบระดับหัวไหล่มองอะไรแล้วเห็น
ใกล้ๆชิดใกล้ๆกับตัวเรา
เวลา เวลานั่งปุ๊บพอดีเลย
อ่าเวลาที่พี่เปามานั่งตรงนี้แล้วก็แบบได้ยินเสียงน้ำตกความรู้สึก
ครับ ครับ
ที่เราได้เห็นองค์ประกอบทุกอย่างรวมกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มุมโปรดเลยก็คือไอ้ตัวชิงช้าตัวนี้
อ่า
นะครับ
ครับ
พอเลิกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีแสงไฟที่มันดูอบอุ่นนะครับ
อืม คุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าของบ้านตัวน้อยทั้งสามคนนะครับน้องเปียโนน้องเตโชแล้วก็น้องโซย่าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่เขาด้วยลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆและนี่เราเดินมาที่ศาลานะครับซึ่งศาลานี้ก็ออกแบบโดยพี่กิมเหมือนกัน
สวัสดีพี่ด้วย
ครับ
ความ modern ที่เห็นตรงนี้เข้ากับสวนมากๆมีการออกแบบยังไงบ้างครับ
มีการออกแบบอย่างแรกเลยผมปรึกษาพี่เปาก่อนครับ แบบนี้ชอบไหมครับ
อ๋อ
อ่าโอเคไหมครับสีโทนนี้นะครับ
ครับ
อย่างไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มีเสาอะครับ
อ๋อ
ยาวประมาณเจ็ดเมตรอะครับตรงเนี้ยครับ แต่ก็มีโครงสร้างอยู่ข้างในที่รองรับกับการที่ไม่มีเสาอะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่จากมุมนี้ครับเราจะเห็นสวนทั้งหมดแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโดยไม่มีอะไรมาบังเลยใช้กิจกรรมบ่อยไหมครับนั่งกันอยู่ตรงนี้
<laughs> ค่อนข้างบ่อยครับก็เกือบทุกวัน
อ๋อ
ครับเกือบทุกวันแล้วก็บางทีเราก็มีย่างบาร์บีคิวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ทานข้าวทานกาแฟแต่ทานกาแฟคุณพ่อทุกวันอยู่แล้ว
เออ
แต่เด็กๆก็ก็มาให้อาหารปลานั่งชิงช้าอย่างเงี้ยครับเตโชก็เดินตามน้ำตกเงี้ยครับ
ครับ อืมเตโชครับชอบมุมไหนของสวนมากที่สุดครับ
น้ำตก
ชอบน้ำตกเหรอ ทำไมถึงชอบน้ำตกครับเตโช
<laughs>
ชอบเสียง
เสียงของน้ำตกอะครับ
เออไม่ต้องกลัว
เปียโนแล้วครับเราใช้เวลากับมุมไหนของสวนมากที่สุดเลย
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาพี่เปาครับ
ครับ
เวลาที่เรามีสวนแบบนี้ทำกิจกรรมกับครอบครัว
ครับ
ความรู้สึกของคนในครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ว่าสถาบันครอบครัวสำคัญมาก คือการได้ใช้ชีวิตร่วมกันในสถานที่ที่เราชอบ แล้วมันมีพลังความสงบมีเสียงน้ำ ไม่ว่าจะทานอาหารปกติเราทานอาหารกันก็อยู่ในบ้านถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งแต่พอออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยมันมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นขึ้น
อืม
เพราะบรรยากาศมันอบอุ่น
ครับผม
การทานอาหารก็จะอร่อยขึ้น
อืม
ครับประมาณนี้
เนาะ อาหารอร่อยอยู่แล้วพอเห็นบรรยากาศก็ยิ่งอร่อยขึ้น
ใช่
อยากที่จะใช้เวลาร่วมกันมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ต้อง
พี่กิมครับ
ครับ
เจ้าของบ้านประทับใจดีใจขนาดนี้คนออกแบบอย่างเรารู้สึกดีใจขนาดไหนฮะ
รู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากทำแล้วพี่เจ้าของบ้านท่านอื่นๆนะครับให้โอกาสนะครับผมผมก็ดีใจแล้วครับ
อืมสวนก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ทำให้คนในบ้านเนี่ยอยู่แล้วรู้สึกเย็นรู้สึกอบอุ่นในขณะเดียวกันไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับบรรยากาศที่ดีก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ความสุขของคนในบ้านมากยิ่งขึ้นด้วยในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เปาแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับเจ้าของบ้านเจ้าของสวนของเราในวันนี้และที่ก็ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนักออกแบบของเราด้วยพี่กิมจากอยู่กับดินนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ